สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ย่าก็จะพามาดูการสับปลาร้าของย่านะคะ อันนี้ก็เครื่องนะคะ เครื่อง เครื่องทั้งหมดเลยค่ะที่ย่าเตรียมไว้ อันนี้เป็นมะขามเปียก ทำเปียกเอาไว้ทีหลังนะคะ มาเริ่มลงมือกันเลย โอ๊ยแม่กูหก เนี่ย เลอะ อันนี้เป็นมะขามนะคะทุกคน อันที่จริงมันมีเขียงใหญ่นะคะ เขียงใหญ่อยู่ข้างล่าง ก็ไม่อยากจะยุ่ง เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะคะทุกคน ย่าก็สับไป ต้องละเอียดที่สุดนะคะ เนี่ยย่าก็จะกดดูนะคะว่ามันมีก้างไหม มีกระดูกกลางอย่างที่เขาขายกันไหม ถ้ามีก็ไม่เอานะ ต้องสับต่อ วันนี้ทำแบบของภาคกลางนะคะ ก็จะน่ากินไปอีกแบบหนึ่งนะคะทุกคน อร่อยไปอีกแบบหนึ่ง และแต่คนชอบว่าชอบ ชอบแบบแจ่วบองหรือชอบแบบปลาร้าสับแบบนี้นะคะ ของย่าก็จะสับแล้วก็เอาไปผัดด้วยนะคะทุกคน หน้าตาก็จะประมาณนี้แหละค่ะ ย่าก็ลูกภาคกลางที่ โตมากับคลองนะคะ โตมากับ การ หาปลาของ น้าชาย ก็ทำปลาจนเมื่อย จนเดี๋ยวนี้ไม่ทำแล้วค่ะ เนี่ย ถ้าไม่ ถ้าไม่ทำให้คนที่รักจริงๆนะ ไม่ ไม่ ไม่ทำหรอกนะคะเนี่ย นานๆจะสับสักทีปลาร้าเนี่ย เพราะมันยุ่ง มันยุ่งเยอะค่ะ เครื่องมันเยอะ มันต้องเตรียมเครื่องเยอะ หรือเราเป็นคนเยอะ <laughs> ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่า <laughs> มัน มันเยอะยังไงนะคะ <laughs> แต่รู้ว่าพยายามทำให้ดีที่